เดี๋ยววันนี้ผมจะพา เพื่อนๆเลาะไปเรื่อยๆเลยนะครับ ยิ่งถ้าแบบฝนตกหนักๆนะครับ ไปเจอแบบหลอดที่มันแบบว่าติดบ่อนะ อันนั้นน่าลุ้นเลย ผมว่าโดนว่ะวันเนี้ย ฝนตกไปด้วยเมื่อคืนน่าจะดุ กัดกัด กัดกัด โดน โดน เชื่อ โอ้โหไซส์ดีด้วยนะครับ เรียบร้อย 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 ตัวดำเมี่ยมเลย อ้วนตับเลยว่าแล้วมันกัดยากเพราะมันตัวใหญ่เขียดยังอยู่ในปากมันอยู่มันยังแบบไม่ย่อยอะว่าแล้วทำไมมันกัดยากนะครับ อรุณสวัสดิ์ครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแจ็คกี้นะครับวันนี้นะครับเราจะไปแว้นตกปลาข้างทางนะครับผมก็เตรียมของนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะออกไปลุยข้างทางกันนะครับวันนี้แต่ว่าวันนี้น่าจะต้องชุ่มฉ่ำนะครับเพราะว่าฝนตกพายุเข้านะครับเมื่อวานน้ำ ฝนแรงมากนะครับวันนี้ก็ยังตกอยู่นะครับตอนเช้าๆด้านนอกก็ยังแบบแฉะๆอยู่เดี๋ยวผมขอเตรียมของก่อนนะครับแล้วเดี๋ยว เราออกไป ลุยกันเลย ไป วันนี้พร้อมลุยพร้อมลุย ไปครับผมวันนี้ข้างทาง เปียกแน่นอน นี่ ทางผ่านครับลองแวะเข้ามาดู หมายชะโดตรงนี้นะครับ มันมีตัวนะครับ รอบที่แล้วที่มาก็มีอาการใส่อยู่ แต่ต้องยืนตกบนสะพานนี่แหละ ไหนๆก็ผ่านแล้วขอลองหน่อย ตัวเบ็ด อันนี้เป็นตัวเบ็ดที่แถมไปให้นะครับกับซอง เหยื่อ นี่แล้วกันนะครับโซนิก ชะโดก็ใช้เป็น full body เลยนะครับ นี่เรียบร้อย ไปพร้อมลุย ลืมเปลี่ยนสายช็อคอะนี่30 ปอนด์เอง ไม่น่าขาดหรอก ถ้าดวงคนมันจะได้ปลานะครับมันจะไม่ขาด ส่วนใหญ่ที่ขาดก็คือดวงจะไม่ได้ ไป มันจะมีจิบนะเนี่ยเหมือนจะมีจิบนะเนี่ย ผมว่าโดนว่ะวันเนี้ย ฝนตกไปด้วยเมื่อคืนน่าจะดุ กัดกัด กัดกัด โดน โดน ปลาอะไรเนี่ย ปลาช่อนปลาช่อนโอ้โหไม้แรกเลย เชื่อ เชื่อ โอ้โหไซส์ดีด้วยนะครับ โอ้โหนี่ตีลงไปไม้เดียวเลยนะครับหมายนี้ โดนปลาช่อนโอ้โหคนมันจะหมานนะครับมาแต่เช้าครับแต้มแรก ไม้แรกก็เปิดประเดิมมา เอาวะวันนี้ เฮงเฮงเฮง ผมบอกแล้วหมายมันสวยนะครับแต่ว่ามันมีชะโดจิบด้วยนะ นี่ครับปลาช่อนนะครับกัดมันดูดไปนิ่มๆเลยแล้วผมก็แบบส่งให้มันวิ่งหน่อยอ่ะนี่ ดูไซส์ดิ โหไซส์ดีเลยอ่ะ ตัวนี้ สุดยอด แต้มแรก มาแต่เช้าเช้าเช้าเลย อ่ะเดี๋ยวปล่อยมันนะครับตัวนี้ เช้าไป แล้วก็เป็นปลาตัวแรกนะครับ ได้อยู่ต่อได้อยู่ต่อเป็นไงอ้วนๆเลยครับปลาช่อน โอ้โห นี่โซนิกครับ full body ปลาตัวนี้เดี๋ยวปล่อยลงที่เดิมเลยนะครับ ไซส์ดีอยู่ ปลาช่อนครับ ครับ ไม่เอา อ่ะแต้มแรกถือว่าเปิดประเดิมเปิดเลิกเปิดชัยได้ดี เดี๋ยวเพื่อมีอีกนะครับหมายนี้ ฝนมันตกไงเมื่อคืนอ่ะปลามันน่าจะดุไง น้ำใหม่ๆ กัดนิ่มๆเลยด้วยนะเมื่อกี้ เบรกหลวมไปหน่อยด้วย นี่ผมว่าริมๆนี้ก็น่ามีปลาช่อนเดี๋ยวดูตรงกลางก่อน รอบนั้นที่มาแวะนะครับโดนชะโดไล่นะครับ ไม่เจอปลาช่อนนะมารอบนี้เจอปลาช่อน เมื่อกี้ตอนแรกมีชะโดจิบอยู่ตัวหนึ่งนะ แต่ตัวไม่ใหญ่ แดดเริ่มออกแล้ว แป๊บเดียวเอง ย้ายหมาย แดดแรงแล้วเดี๋ยวเปลี่ยนแว่นแป๊บหนึ่ง หมายนี้ก็มาแบบตีเช้าๆนะครับน่าจะดี แบบ ก่อนแดดออกพอแดดออกเนี่ยเริ่มแบบปลาเริ่มไม่ค่อยจิบไม่ค่อยอะไรละ เดี๋ยววันนี้ผมจะพา เพื่อนๆเลาะไปเรื่อยๆเลยนะครับ แล้วก็ดูหมายที่มันแบบ ตกได้หมายสวยๆวันนี้เราจะเน้นเป็นปลาช่อนนะ ถ้าเจอหมายชะโดก็แวะตกแต่ผมว่าหลักๆแล้วส่วนใหญ่ช่วงนี้ต้องปลาช่อน ยิ่งถ้าแบบฝนตกหนักๆนะครับไปเจอแบบหลอดที่มันแบบว่า ติดบ่อนะอันนั้นน่าลุ้นเลย เพราะกลางคืนเวลาฝนตกหนักนะครับปลาช่อนเนี่ยมันจะกระโดดขึ้นมาจากบ่อ มันจะตามปลาหมอมา7 โมงแดดยังกับ9 โมง ป่ะเดี๋ยวไปดูหมายนี้เป็นหมายคลองนะครับนี่ เห็นมันมีช่องอยู่นะครับ น่ามีชะโด หาทางก่อน ตรงไหนดี ไม่น่ามีผักตบฝั่งนี้เลย น่าไปอยู่ฝั่งนู้น ว่าวันนี้ถ้าโดนนะชะโดนี่เผลอๆน่าจะขาด สายช็อคเล็ก วันนี้ ยังไม่ได้เปลี่ยนอุ๊ย ลองเสี่ยงดวงไปก่อนครับ ขาดเดี๋ยวค่อยเปลี่ยน วัดดวงไปก่อน อากาศอย่างเงี้ยน่าโดนชะมัดเลยนะครับชะโด ถ้ามีตัวผมว่ามันน่าจะกัดอยู่ พยายามย้ำอยู่พักใหญ่เลยนะครับ เห็นมันมีจิบอยู่2ตัว แต่ก็ไม่มีทีท่าว่าจะกัดเลย ไม่มีอาการเลยมาเดี๋ยวเราออกไปดูข้างนอกต่อ แต่มันจิบใหญ่นะครับ ไอตัวนั้นน่ะ จิบมีไซส์เลย เนี่ยถ้าคลองนี้มันมี ถ้ามันมีจิบแสดงว่ามันมีตัวนะครับ แล้วถ้ามันมีช่องอย่างเงี้ย ลองเลาะหาตีได้นะ เผื่อจะมีแบบ อาจจะโดนสักช่องหนึ่งอะ รูนี้สวยนะครับ ลองดูลองดู มันขยับตามด้วยนะเนี่ย แต่มันไม่กัดวะ มีตัวเนี่ย เรียบร้อยเรียบร้อย อุ้ยหลุดโอ้ ทำไมปลาชอบกัดตอนรถมาตลอดเลย มันทำให้แบบวัดแล้วไม่มั่นใจนะครับ กลัวไปโดนรถเขา จังหวะแบบวัดแล้วเหยื่อกระเด็นไปโดนรถเขานี่ซวยเลยนะ เรียบร้อย โดนแล้วทีนี้ อันนี้ ไซส์ดีไซส์ดี เรียบร้อยนะครับ ไซส์แบบ ข้างทางนะครับตัวนี้ นี่ครับปลาช่อนนะครับไซส์2ขีด กัด jerkbait นะครับ Sonic jerkbait โอ้ตัวเหลืองๆเลยตัวนี้ นะฮะแต่ตัวนี้ก็ ปล่อยมันกลับ ที่เดิมแต่ว่าเดี๋ยวปล่อยฝั่งนี้นะครับ ไป เดี๋ยวเราจะตกฝั่งนู้นต่อ <sighs> ได้เวลากินข้าว ยังไม่ได้กินข้าวเช้าไงกินข้าวเช้าก่อนแล้วเดี๋ยวไปดูใหม่เจอหมายชะโด หมายสวยมากเลยนะครับแต่แดดร้อนน่าจะกัดยากอาจจะต้องรอเย็นนะครับแถวนี้ เดี๋ยวกินข้าวเสร็จก่อนแล้วเดี๋ยว ดูต่อ หิวข้าวมาก ชื่อหมายช่อน คลองข้างทางแล้วมันมีหลอดเข้าไป ขอลองหน่อย เหมือนจะมีตัวนะตรงปากทางมันเป็นน้ำแบบไหลเอื่อยๆด้วย เรียบร้อย มีจริง นี่ไง มีตัวนะครับปากทางเห็นไหม นี่ ช่อนน้อยปล่อยไปก่อน มันมีอีกนะเมื่อกี้มีขึ้นจิบอยู่ด้วย นี่เมื่อกี้มีจิบตรงเนี้ย เจอหมายอย่างนี้อย่ามองข้ามครับ ถ้ามีตัวกัดง่ายอย่างเงี้ยไม้เดียวเลยเห็นไหม แต่เสียดายที่มันเป็นตัวเล็กไปหน่อย น่าจะตื่นเว้ยไอตัวขึ้น ตอนวัดไอตัวเล็ก เดี๋ยวไปหาหมายข้างหน้าต่อ เสียดาย ถ้าไอตัวเล็กไม่กัดนี่ไอตัวที่ขึ้นจิบน่าจะเอานะมีไซส์อยู่นะครับขึ้นจิบ หมายอย่างสวย หมายอย่างสวย มันจะมีตัวเนี่ย หมายก็สวย ไม่รวยเฉย นี่ลองตีหมายนี้ครับ หมายป่าบัวป่าสาหร่าย เห็นปลาช่อนจิบหลายตัว มันลอย น้ำมันใสครับพอยืนข้างบนนะมันเห็น ไม่รู้มันจะกัดหรือเปล่า ดูดิ ไม่กัดเฮ้ย พุ่งมาใส่เหยื่อเลย ไม่คิดที่จะรำคาญว่าไงวะ ยังอยู่กันแค่ตรงนั้นน่ะปลา ดูดิดูดิมันไล่แล้วมันไล่แล้ว เฮ้ยมันเริ่มรำคาญเว้ยมันเริ่มรำคาญเว้ย หาย ทีเดียว มันจะถึงเหยื่ออยู่แล้วเมื่อกี้เหยื่อมันขึ้นไงนี่ก่อนสาหร่าย อ่ะ ลองดูเป็นแบบฝั่งนี้บ้างครับสลับฝั่งตีบ้าง เผื่อไอโดอยู่ฝั่งนี้ น้ำมันไม่ลึกนะเนี่ย มีตัวแล้วน่ะ ตีไปพอดีมันขึ้นขยับพอดี มันไม่สนใจเลยอะ หมายนี้ปลาโคตรแบบ ซื่อบื้อ มันมีตัวอยู่ตรงเนี้ย นั่นน่ะ ปลาช่อนนั่นน่ะปลาช่อนนั่นน่ะ มันขยับตามอยู่นะครับตอนแรก มันตีแบบ full body อ่ะมันขยับขยับแต่มันไม่กัด เห็นตัวเลยเห็นตัวเลยดำเมี่ยมเลย เรียบร้อย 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 ตัวดำเมี่ยมเลย ตัวดำเมี่ยมเลย อุ้ยอุ้ยโอ้โหปลาช่อนนึกว่าชะโด โอ้โห ช่อนใหญ่ นี่แหละผมว่าแล้วไอตัวนี้แหละที่ดันตามตอนที่ผมตี full body ฝั่งนู้นนะครับมันอยู่ในกอนี้ นี่ครับผม ช่อนนะครับดู ไซส์โล อ้วนตับเลยว่าแล้วมันกัดยากเพราะมันตัวใหญ่ มันดันตามสองทีนะครับฝั่งนู้น แล้วผมย้ายมาตีฝั่งนี้ครับแล้วตีไปตีมามันมีขยับก็เลยลองเปลี่ยนเป็น jerkbait นะครับผม นี่ เคาะอยู่หลายทีครับกว่าจะออกมาดูด นี่ครับเต็มปากเบ็ด 5O สุดยอด โอ้ big ช่อน big ช่อนไปเดี๋ยวปล่อยมัน อุ้ย นี่ ว่าแล้วมัน กัดยาก นี่ครับ คายเขียดออกมาดูดิ เขียดยังอยู่ในปากมันอยู่มันยังแบบไม่ย่อยอะว่าแล้วทำไมมันกัดยากนะครับ อาหารยังอยู่ในปากมันอยู่ ไปโยนลงไปเผื่อเป็นอาหารให้ตัวอื่น เขียดตัวแบบ ยาวเลย นี่สุดยอดครับผม เดี๋ยวถ่ายรูปหน่อยแล้วก็เดี๋ยวปล่อยกัน ชุบ นี่ไซส์แบบพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ ไหนลูก อ๋อมาแล้ว ว่าแล้วทำไมมันกัดยากนะครับโหมันกินเขียดเข้าไปตัวเบิ่มเลยอะ แล้วเขียดแบบเพิ่งกินไปยังไม่ย่อยเลยนะครับ แบบเขียดยังไม่มีกลิ่นเหม็นเลยแบบเพิ่งกินเลยอะสดๆเลย กัดโคตรยากวันนี้ปลา ด้วยความที่แดดร้อนด้วยครับแล้วก็ น้ำร้อนแล้วน้ำมันใสด้วยเนี่ยมองเห็นพื้นดินเลยนะครับน้ำอยู่ประมาณไม่ถึงเมตรเอง คลองนี้ ไปครับผม หมายสุดท้าย หมายนี้จะมืดแล้ว มืดจนได้วันนี้ ดูหมายนี้ครับ หมายสุดท้ายครับมืดจนได้ ว่าจะไม่มืดไม่มืด น่ามีตัวมาก โอ้ ยอม โอ้ ยอมหมายนี้ โอ้ปลาชะโดเยอะมากนะครับแต่ไม่กัดตื้ออยู่นานมากมันใกล้จะมืดแล้ว พระอาทิตย์จะตกดินแล้ว เดี๋ยวผมต้องเดินทางกลับบ้านก่อนนะครับ วันนี้ ถือว่ายังดีนะครับได้ช่อนใหญ่มาหนึ่งตัวให้มันค่อยสมน้ำสมเนื้อหน่อย ไปเดี๋ยวนี้เดินทางกลับนะครับผมสุดท้ายนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมแล้วเดี๋ยวไว้เจอผมใหม่นะครับกับหมายข้างทางเร็วๆนี้อีกแน่นอนเพราะว่ามีอีกหลายหมายนะครับที่ไม่ได้ไปเลยวันนี้นะครับผมอย่างเช่นหมายชะโดที่ไปเจอมาแบบตอนช่วงแดดออกแรงๆนะครับ ซึ่งรอบหน้านะครับเดี๋ยวจะตั้งใจนะครับไปถึงให้แบบเช้ามืดเลยนะครับเพื่อไปจั่วชะโดนะครับตอนเช้า ไปวันนี้ กลับบ้านแล้วไว้เจอกันใหม่ EP หน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม